ตื่นตาประชาชนชาวตรังนับพันแห่ดูฝนดาวตกเจมินิดส์คึกคัก ผู้สื่อข่าวรายงานวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่บริเวณคลองชลประทาน ซอย สาม ตำบลนาข้าวเสีย อำเภอนายง จังหวัดตรัง พบว่ามีประชาชนนับพันคนแห่มารอดูฝนดาวตกเจมินิดส์ ซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคัก มีบางคนนำเต็นท์ เก้าอี้ พร้อมด้วยของกิน มาเตรียมดูฝนดาวตกเจมินิดส์ริมทุ่งนา ที่จัดโดยทางศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาตรัง นำกล้องโทรทัศน์ส่องดาวจำนวน หก ตัว เพื่อไว้บริการประชาชนที่มาดูดาวยามค่ำคืนนี้ พร้อมให้ความรู้เกี่ยวกับกลุ่มดาว ดวงดาวต่างๆ และยังมีกิจกรรมส่องกล้องดูดาว โดยเฉพาะดาวพฤหัส ดาวเสาร์ และสอนใช้แอปท้องฟ้าจำลองในมือถือ และภายในงานมีกิจกรรมที่น่าสนใจ ฟังดนตรีโฟล์กซอง และชมสินค้าชุมชน กางเต็นท์รับลมหนาว ชมดาวนาข้าวเสียอีกด้วยค่ะ โดยทางนายณัฐภูมินทร์สังพงศ์ ผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาตรังบอกกับเรานะคะว่า วันนี้ทางศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาตรัง จัดกิจกรรมแลดาวเคียงนา ซึ่งเป็นช่วงปรากฏการณ์ฝนดาวตกเจมินิดส์ หรือกลุ่มดาวคนคู่ ซึ่งเราอยากให้ประชาชนได้มาสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติของตำบลนาข้าวเสียค่ะ ที่เป็นธรรมชาติท้องนาที่มีความมืด เหมาะสำหรับการดูฝนดาวตก ซึ่งเราก็ได้มีกล้องโทรทัศน์มาให้ประชาชนไว้ใช้ดูดาวผ่านกล้อง ซึ่งคืนนี้ก็จะดูดาวเสาร์และดาวพฤหัส และดาวที่มองก็จะเห็นเป็นกลุ่มดาวลูกไก่ค่ะ และอาจจะมีดาวอื่นที่เคลื่อนตัวผ่านมาเรื่อยๆ ก็รอติดตามไปตามสถานการณ์ และตอนนี้ลุ้นในเรื่องของฝนดาวตก ที่จะเกิดในช่วงค่ำคืนนี้ค่ะ และรอให้ประชาชนมาร่วมกิจกรรมชมบรรยากาศด้วย ในเรื่องของการดูดาวผ่านแอป และดูดาวผ่านกล้อง และพอในช่วงดึกเราก็จะมีการปิดไฟ เพื่อที่จะชมฝนดาวตกกัน และก็ต้องรอลุ้นไปพร้อมกับสภาพอากาศด้วยนะคะ และทำเลที่เราเลือกตรงจุดบริเวณตรงนี้เพราะมีความมืด และรอลมช่วยพัดพาก้อนเมฆทำให้ฟ้าเปิด และเราเชื่อว่าคืนนี้ประชาชนที่มาดูดาวจะได้ชมฝนดาวตกอย่างมีความสุข และคืนนี้ขอบคุณทุกฝ่ายที่ให้ความร่วมมือในกิจกรรมนี้ ถือว่าวันนี้มีประชาชนมาดูฝนดาวตกเจมินิดเป็นจำนวนมาก จึงทำให้ค่ำคืนนี้มีคุณค่า ประชาชนที่มาก็จะได้ทั้งการเรียนรู้และกับบรรยากาศที่งดงามควบคู่ไปด้วย ทั้งนี้ฝนดาวตกเจมินิด วันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงรุ่งเช้าของวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปรากฏการณ์ฝนดาวตกเจมินิด หรือฝนดาวตกกลุ่มดาวคนคู่ มีศูนย์กลางกระจายตัวอยู่บริเวณกลุ่มดาวคนคู่ อัตราการตกสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดวงต่อชั่วโมง สำหรับปรากฏการณ์ฝนดาวตกเจมินิดมักเกิดขึ้นในช่วงวันที่ สี่ถึงสิบเจ็ด ธันวาคมของทุกปี เกิดจากการที่โลกเคลื่อนที่เข้าตัดกับสายธารของเศษหิน และเศษฝุ่นขนาดน้อยใหญ่ ที่ดาวเคราะห์น้อย สามพันสองร้อย เฟทอน ทิ้งไว้ในขณะเคลื่อนผ่านเข้ามาในระบบสุริยะชั้นใน เมื่อโลกโคจรผ่านเส้นทางดังกล่าว แรงดึงดูดของโลกจะดึงฝุ่นและหินเข้ามาเผาไหม้ในชั้นบรรยากาศโลก เกิดเป็นลำแสงวาบ หรือในบางครั้งเกิดเป็นลูกไฟขนาดใหญ่เรียกว่า ไฟบอล ฝนดาวตกแตกต่างจากดาวตกทั่วไป คือเป็นดาวตกที่มีทิศทางเหมือนมาจากจุดจุดหนึ่งบนท้องฟ้า เรียกว่าจุดศูนย์กลางการกระจาย เมื่อจุดศูนย์กลางการกระจายตรงหรืออยู่ใกล้เคียงกับกลุ่มดาวใด ก็จะเรียกชื่อฝนดาวตกตามกลุ่มดาวนั้นๆค่ะ เมื่อคืนใครได้ดูฝนดาวตกเจมินิดกันบ้างคะ หากใครเห็นดาวแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันนะคะ ว่ามีความสวยงามแบบไหน ซึ่งหนึ่งปีมีให้ดูหนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะ และต้องบอกเลยว่าบรรยากาศที่นี่คืนนี้บรรยากาศดีมากเลยค่ะ สัมผัสกับบรรยากาศหนาว เหมาะมากเลยค่ะ กางเต็นท์รับลมหนาวชมดาวที่นาข้าวเสียค่ะ
วันนี้ที่ทางน้องๆทีมงานศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาตรังนะครับ จัดกิจกรรม แลดาวเคียงนา ซึ่งเป็นช่วงปรากฏการณ์ ฝนดาวตก เจมินิดนะครับ หรือว่ากลุ่มดาวคนคู่นะครับ ซึ่งเราก็อยากให้ประชาชนเนี่ยได้มาสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติของนาข้าวเสีย ซึ่งมีเขาเรียกว่าธรรมชาติท้องนาที่มีความมืดซึ่งจะเหมาะสำหรับสำหรับดูฝนดาวตก แล้วก็ก่อนจะดูฝนดาวตก เราก็จะมีกล้องโทรทัศน์ที่จะมาให้ประชาชนได้ดูดาวผ่านกล้องโทรทัศน์ ซึ่งเราก็ในค่ำคืนนี้ก็จะดูดาวเสาร์แล้วก็ดาวพฤหัสครับ แล้วก็ กลุ่มดาวที่มองเห็นก็จะเป็นกลุ่มดาวลูกไก่ครับผม แล้วก็อาจจะมีดาวอื่น ซึ่งเขาจะเคลื่อนตัวผ่านมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราก็ติดตามไปตามสถานการณ์ครับ โดยเฉพาะตอนนี้ลุ้นเรื่องของฝนดาวตกที่จะ เกิดขึ้นในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ แล้วเราก็ กำลังเขาเรียกว่ารอให้ประชาชนที่อาจจะสนใจในช่วงหัวค่ำก็ได้ได้ได้ชมกิจกรรมแล้วก็บรรยากาศ แล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องของการดูดาวผ่านแอป แล้วก็ดูดาวผ่านกล้อง แต่ว่าหลังจากนี้พอดึกเราก็จะเป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งก็คือปิดไฟเพื่อที่จะชมฝนดาวตกกันนะครับ แต่ลุ้นว่าฝนจะไม่ตกครับผม
ตรังสตอรี่ รายงาน